สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำ ห้า วิธีรักษาเส้นเลือดในสมองตีบให้หายขาดนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคเส้นเลือดในสมองตีบเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ เกิดจากเส้นเลือดในสมองของเราเกิดการตีบตัน หรือว่ามีลิ่มเลือดมาอุดตันครับทำให้สมองของเราขาดเลือด พอสมองของเราขาดเลือดแล้วเราก็จะมีอาการอ่อนแรงนะครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ซึ่งหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับว่ามีวิธีอย่างไรบ้างในการที่จะรักษาเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับเคล็ดลับดีๆครับเป็นวิธีในการรักษาเส้นเลือดในสมองตีบนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูรับรองเลยว่าอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งลดการบริโภคหวานมันเค็มนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรานั่นเองครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเลือกรับประทานอาหารกันก็จะกินอาหารพวกของหวานของมันของเค็มเยอะๆแบบนี้นะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองตีบตันขึ้นมาได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าใครนะครับที่เส้นเลือดในสมองตีบแล้วเนี่ยนะครับต้องนะครับปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราเลยนะครับปรับนิสัยครับลดพวกของหวานลงนะครับพวกของหวานพวกแป้งต่างๆเพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยพลังงานสูงมากๆเลยนะครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่ออกกำลังกายใช้ไม่หมดเนี่ยนะครับไปพลังงานเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์กลายเป็นไขมันสะสมที่เส้นเลือดของเราพอเราตีบอยู่แล้วเนี่ยยิ่งกินเยอะๆก็ไปสะสมอีกนะครับก็จะทำให้เกิดการตีบตันซ้ำได้ดังนั้นควรลดของหวานแล้วก็แป้งลงเลยนะครับนอกจากนี้พวกอาหารไขมันสูงต่างๆก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานด้วยนะครับพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดครับอาหารจานด่วนไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหมูทอดขาหมูเฟรนช์ฟรายนะครับเหล่านี้เนี่ยเป็นไขมันที่สูงมากๆไขมันอิ่มตัวด้วยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไปสะสมตามเส้นเลือดของเราเช่นกันต่อมาพวกอาหารเค็มด้วยนะครับยิ่งพวกอาหารแปรรูปเนี่ยต้องระมัดระวังเลยไส้กรอกหมูแฮมเบคอนแหนมพวกนี้นะครับพยายามลดลงนะครับทานเป็นอาหารที่สดใหม่มากขึ้นนะครับทานเนื้อปลาให้มากขึ้นโดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึกนะครับปลาแซลมอนหรือว่าปลาไทยก็ได้อย่างเช่นพวกปลาทูนะครับอ่าปลากระพงปลาสวายอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับมีโอเมก้าทรีเป็นไขมันที่ดีมากๆเลยนะครับช่วยลดไขมันในเลือดลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดได้อีกด้วยดังนั้นเนี่ยในแต่ละสัปดาห์หมอแนะนำเลยครับประมาณสัก สามสี่ มื้อควรมีเนื้อปลาในมื้ออาหารนะครับก็จะช่วยให้เส้นเลือดของเราดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับใครที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบอยู่นะครับพยายามลดการบริโภคของหวานของมันของเค็มนะครับก็จะทำให้อาการดีขึ้นครับข้อที่สองออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันนะครับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับคนที่เส้นเลือดในสมองตีบมีอาการอ่อนแรงเนี่ยนะครับวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้มีแรงมากขึ้นนั่นก็คือการออกกำลังกายหรือว่ากายภาพนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีท่ากายภาพที่แตกต่างกันไปนะครับอาจจะต้องดูว่าเราอ่อนแรงส่วนไหนมากบางคนอ่อนแรงแขนซ้ายบางคนอ่อนแรงขาขวาแบบนี้นะครับแนะนำอาจจะต้องปรึกษานักกายภาพหรือว่าคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูคุณหมอทางกายภาพเนี่ยนะครับคุณหมอเขาก็จะแนะนำท่าในการออกกำลังกายว่าท่าไหนนะครับควรที่จะออกให้มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นประสาทของเราให้กลับมาเป็นปกติได้แต่อย่างน้อยในแต่ละวันเนี่ยนะครับควรขยับร่างกายเลยนะครับประมาณสักสามสิบนาทีต่อวันจะเป็นการเดินก็ได้จะวิ่งก็ได้นะครับอ่าหรือว่าจะแกว่งแขนหรือว่าจะโดดเชือกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยจะว่ายน้ำได้หมดเลยนะครับแนะนำว่าให้พยายามขยับตัวเพราะว่ามีงานวิจัยพบเลยนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะครับทำให้เส้นเลือดที่ตีบตันเนี่ยดีขึ้นได้ครับดังนั้นเนี่ยหันมาออกกำลังกายกันครับข้อที่สามรับประทานยาสม่ำเสมอนะครับข้อนี้นี่ห้ามขาดเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันครับโดยเฉพาะยาสองตัวนี้นะครับนั่นก็คือแอสไพรินกับยาลดไขมันในกลุ่มสแตตินนะครับอะทอวาสแตตินหรือว่าโรซูวาสแตตินนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเส้นเลือดในสมองของเราเนี่ยนะครับมีการตีบตันอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเรายังปล่อยให้ไขมันในเลือดสูงหรือว่ามีเกล็ดเลือดนะครับไปอุดตันก็จะทำให้มีการตีบตันมากขึ้นหรือว่าตีบตันซ้ำได้ดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วจำเป็นที่จะต้องรับประทานยาตลอดนะครับห้ามขาดเลยนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบเลยนะครับว่าการที่ไม่ได้รับประทานยาเนี่ยนะครับเกิดการตีบตันซ้ำขึ้นมาคราวนี้แหละครับอาจจะต้องนอนติดเตียงเลยครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดครับข้อที่สี่งดสูบบุหรี่งดดื่มแอลกอฮอล์นะครับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับแนะนำเลยครับว่าใครที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วเนี่ยนะครับพยายามลดเลยครับการสูบบุหรี่นะครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยนะครับมีสารพิษเยอะมากๆเลยที่ทำให้เส้นเลือดของเราอักเสบเกิดเส้นเลือดตีบตันได้ง่ายเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรหยุดเลยครับหยุดการสูบบุหรี่แล้วก็คือแอลกอฮอล์ด้วยนะครับแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวเบียร์ไวน์วอดก้าเครื่องดื่มอะไรต่างๆที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์นะครับเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยครับก็จะทำให้ไขมันในเลือดของเราสูงได้ทำให้เส้นเลือดตีบตันได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะรักษาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยนะครับพยายามงดเลยครับการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ครับข้อที่ห้าพักผ่อนให้เพียงพอนะครับในแต่ละวันหมอแนะนำให้นอนให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปครับเพราะว่าการนอนเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายของเราได้พักได้ฟื้นฟูนะครับจากการที่เราเหนื่อยล้าต่างๆมาทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก growth hormone อะดรีนาลีนนะครับพวกฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับก็จะช่วยให้อาการเส้นเลือดในสมองตีบของเราดีขึ้นเรื่อยๆแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเรามีความเครียดพักผ่อนน้อยไม่นอนวันหนึ่งนอนแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงแบบนี้นะครับเส้นเลือดที่ตีบเนี่ยยังไงก็ไม่ดีขึ้นสักทีนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าในแต่ละวันนอนให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไป นอนหลับสนิทเลยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นอาการเส้นเลือดในสมองตีบก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับและนี่คือ ห้า วิธีรักษาเส้นเลือดในสมองตีบให้หายขาดนะครับเดี๋ยวหมอสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งครับลดการบริโภคของหวานมันเค็มนะครับพวกของหวานต่างๆของมันของทอดอาหารแปรรูปอาหารเค็มจัดๆแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้ลดการบริโภคลงครับต่อมาข้อที่สองนะครับออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันแล้วก็ขยันกายภาพครับต่อมาข้อที่สามนะครับรับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะยาสองตัวนี้แอสไพรินกับยาลดไขมันในกลุ่มสแตตินอันนี้ห้ามขาดเลยครับต่อมาข้อที่สี่นะครับงดการสูบบุหรี่แล้วก็งดการดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับสนิทให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับแนะนำเลยครับว่าใครที่เส้นเลือดในสมองตีบอยู่นะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าอาการเส้นเลือดในสมองตีบก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าบางคนอายุมากอายุน้อยหรือว่าตีบตันมากตีบตันน้อยแบบนี้นะครับว่าจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาปกติอันนี้เนี่ยหมอบอกไม่ได้นะครับบางคนอาจจะเป็นปีสองปีสามปีนะครับแต่หมอมั่นใจนะครับว่าถ้าปฏิบัติตามหมอห้าวิธีนี้เนี่ยครับอาการจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความรู้เรื่องสุขภาพนะครับหมอหมีแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับหนังสือเม้าท์กับหมอหมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวคุณนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยหมอได้รวบรวมเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนออกกำลังกายสัญญาณเตือนโรคต่างๆนะครับอาการที่พบได้บ่อยนะครับแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับความดันโลหิตสูงโอ้โหครบเลยครับในเล่มนี้ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าควรที่จะมีติดบ้านเอาไว้เลยนะครับเป็นคู่มือด้านสุขภาพครับใครสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด ทุกสาขาหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย